หลังจากทาเซรั่มเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนง่ายมาก อันนี้นะคะ ลงแป้งพับเลยค่ะ นี่นะคะ ผิวเราคนไทยคนเอเชียนะคะ ต้องลงแป้งพับที่เป็นสีเหลืองก่อน อันนี้ของยาฟูนะคะ ถูกประหยัดแล้วก็ไม่แพ้นะคะ 100 บาทเท่านั้นนะคะ แป้งยาฟูหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ ร้านเครื่องสำอางทั่วๆไปนะคะ เนียนใช้ได้เลยค่ะ หลังจากที่อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ อย่าลืมซับที่คอด้วย แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัวเป็นตัวเนื้อแบบนี้นะคะ นี่ลงแป้งให้ทั่วๆเลยค่ะ อย่าลืมโปะคอด้วยนะคะ หน้าขาวหน้าลอยหน้าวอก แต่ว่าคอดำปีมันก็จะหน้าลอยนะคะ หลังจากลงแป้งเรียบร้อยนะคะ โอเค เราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะ พี่ใช้ดินสอเขียนคิ้วอันนี้นะคะ ไม่แพงค่ะ โอเค เริ่มเลยนะคะ วาดโครงก่อน แล้วก็ระบายไป เห็นไหมมีคิ้วแล้ว <coughs> ผู้หญิงหน้าหมวยเอาซิปแก่ๆ <laughs> มีคิ้วแล้วมีคิ้วแล้วนะคะมีคิ้วแล้ว โอเคแล้วก็แต่งให้เรียบร้อยด้วยอะไรแป้งที่เขาให้มาง่ายๆนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเท่ากันแล้วใช่ไหมโอเคค่ะ มีคิ้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวนะคะต่อไปก็จะเขียนอันนี้ค่ะเป็นอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์ก็จะเขียนยากนิดนึงสักครู่นะคะอุ๊ย <laughs> ตาดำตาล่าง ดูมีตาแล้วนะคะ ใส่หางนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเช็ด เดี๋ยวนะคะ เราก็จะมาซับออก เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็จะลงด้วยขนตานะคะ อันเนี้ยคือชอบมากนะคะ ใช้จนเก่าแล้วล่ะ แต่ว่าเป็นของซูเปอร์โมเดลของมิสทีนใช้ดีมากๆค่ะ เพราะว่าเขามีตัวนี้ที่สามารถ ทำให้ขนตาเราดูหนาขึ้นยาวขึ้นได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเป็นขนปุยๆ แล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่ง ก็จะทำให้เราดูมีขนตานะคะ เห็นคะเห็นไหมคะ โอเค เราก็จะดูเป็นคนมีขนตาแล้วนะคะ เรื่องข้างล่างก็เช็ดสักหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ มาลงด้วยลิปสติกนะคะ อันนี้พี่ใช้สีแดงก่อนนะคะ แดงสดใส โอเค ก็จะดูเป็นคนมีหน้ามีตาแล้วนะจ๊ะ โอเคนะคะ เราก็ จะไล่ดังนิดๆนะคะ ไม่ไล่เยอะ เดี๋ยวดังลอยนะคะ แล้วก็ใช้มือ นิดหน่อย ก็ตรงนี้นะคะทำให้เราดูมีสันมากขึ้น เพราะว่าเป็นคนจมูกบี้นะคะ ไม่มีดั้ง นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็น มาสคาร่า ทุกอย่างพี่อูไม่ใช้แพงเลยนะคะ คือราคาถูกก็สามารถสวยได้ ตัวนี้นะคะ ใช้วันนี้ใช้ สีอะไรดี ใช้สีนี้ดีกว่านะคะ ทาไปเลย ไม่ต้องแต่งเยอะ ง่ายๆ สบายๆ เห็นไหมคะ เราอาจจะแต้มสีที่มันเข้มนิดนึงตรงปลายตานะคะ อันนี้เป็นแปรงที่เมื่อก่อนใช้มาซื้อมาสำหรับลงรองพื้น แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ ผิวหน้าดีก็แต่งหน้าง่ายๆ โอเคค่ะ วันนี้จะไม่ปัดแก้มใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอาที่ปัดแก้มก่อนเนาะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ นะคะ วันนี้ก็จะฟรุ้งฟริ้งนิดนึง โดยการใช้ที่ปัดแก้มตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ พี่อุ๊ใช้ตัวนี้ แล้วก็นิดเดียวนะคะ ตรงโหนกแก้ม ให้ดูมีสีสันแล้วก็สุขภาพดี นี่พร้อมออกจากบ้านแล้วนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เราก็มาปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยแป้งพับอันนี้ แล้วก็ใช้แปรงตรงนี้นะคะ ปัดให้หน้า ทาคอ อย่าลืมทาคอนะคะ เน้นย้ำทุกครั้งนะคะ อย่าลืมทาคอด้วย โอเคค่ะ พร้อมแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ต่างหู อุ๊ย ให้รูตัน รูไม่ตันนะคะ แต่หารูไม่เจอ อุ๊ย ทำไมวันนี้ใส่รูไม่ได้ โอเคค่ะ นะคะ เป็นใบพัดนะคะ เป็นเรื่องการเชื่อว่าใบพัดนะคะ จะพัดพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆของพี่พร้อมที่จะออกมาข้างนอกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เซรั่มสกินบิวตี้ค่ะ